สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันช่วงเช้าๆนะครับในส่วนของเช้าวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ โดรนนะมินิ S5s นะครับ ตัวนี้จะเป็นโดรนนะไซส์มินินะครับเพื่อนๆมอเตอร์ brushless นะครับในส่วนของโดรนนะลำนี้นะ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ brushless นะมีเซ็นเซอร์กันชนนะแถมมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกล่องนะครับ โอเค เปิดออกมาก็จะพบในส่วนของกระเป๋านะครับเพื่อนๆนะเป็นเซตกระเป๋า มาให้แบบนี้นะ นี่นะครับ ในส่วนของ ด้านในกระเป๋าก็จะพบในส่วนของตัวโดรนนะ รีโมทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับเพื่อนๆ เซ็นเซอร์กันชนนะครับแถมมาให้นะตัวนี้ แบตเตอรี่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ1ก้อนนะอยู่ในตัวโดรนอีก1ก้อนนะครับ ในส่วนของ แบตเตอรี่นะครับความจุ ของเขาจะ เป็น 3.7 โวลต์นะครับเพื่อนๆ 3.7 โวลต์ 1,600 มิลลิแอมป์นะ ระยะในการชาร์จก็ ไม่เกินนะ2ชั่วโมงนะ ระยะเวลาในการบินก็อยู่ที่ ไม่เกิน 18 นาทีนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะหรือว่าลักษณะของ การบินนะแต่ละคนนะไม่เท่ากันนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วน ฝั่งนี้ก็จะเป็น สายชาร์จนะครับเพื่อนๆสายชาร์จ ในส่วนของ ไขควงนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นไขควงนะใบพัดสำรองนะ และน็อตนะฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของ คู่มือนะครับคู่มือ บอกรุ่นนะ นี่นะครับบอกรุ่นบอกตำแหน่งนะอุปกรณ์นะต่างๆนะใน โดรนนะรุ่นนี้นะ ในส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นนะQR code นะครับเพื่อนๆในส่วนของ QR code นะในระบบ Android นะ iOS นะ ให้ทำการดาวน์โหลดนะครับเพื่อนๆติดตั้งให้เรียบร้อยนะในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวโดรนนะ เนี่ยก็จะเป็น โดรนพับนะครับเพื่อนๆเนี่ยกางแขนกางขาออกนะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless นะ กล้องตัวนี้จะมีด้วยกันทั้งสอง ด้านหน้านะครับเพื่อนๆตัวนี้กล้องด้านหน้านะกล้องหลัก ตามสเปคแจ้งไว้ ความคมชัดอยู่ที่ 6K นะครับเพื่อนๆในส่วนนี้ ต้องไปทดลองนะหรือว่าทำการบินดูนะเช็คดูก่อนนะครับเพื่อนๆว่าถึง 6K จริงหรือไม่นะในส่วนของโดรนนะ ฝึกบินนะด้านล่างนี้ก็จะเป็น กล้องนะครับเพื่อนๆอีกตัวนะตัวนี้สามารถจับสแกนนะภาคพื้นนะได้นะในกรณีที่บินนะบิน ในบ้านนะหรือว่าในอาคารนะครับหรือว่าด้านนอกนะ indoor นะ ตัวนี้สามารถสแกนนะภาคพื้นนะสามารถบินนิ่งๆนะอยู่กับที่นะถึงแม้ว่า ไม่ใช่โดรน GPS นะครับเพื่อนๆในส่วนด้านล่างก็จะเนี้ย แบตเตอรี่อีกก้อนนึงจะอยู่ที่ตัวโดรนนะ ส่วน จุดชาร์จนะครับอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ย สามารถเสียบชาร์จนะกับหัวชาร์จโทรศัพท์ได้เลยนะครับในส่วนของสายชาร์จก็ สามารถทำการเสียบชาร์จได้เลยนะ ด้านบนนี้นะครับก็จะ เนี่ยมีช่องใส่นะครับเนี่ยใส่ เซ็นเซอร์นะครับเพื่อนๆเนี่ย เนี่ย กดลงไปนะครับ ก็จะ เป็นรูปทรงแบบนี้เลยนะครับในส่วนของ เซ็นเซอร์นะครับที่มีอยู่ด้านบนนะที่แถมมาให้ในรุ่นนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรีโมทนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น รีโมทนะฮะที่จับมือถือตรงนี้จะเป็นที่จับมือถือนะครับขณะที่ทำการ บินนะหรือว่าดูภาพนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ on off นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นปุ่มแพนกล้องขึ้นลงนะครับสลับกันนะฝั่งนี้ก็จะเป็นถ่ายรูปถ่ายวิดีโอฮะ ส่วนปุ่มนี้นะครับเพื่อนๆจะเป็น ปุ่มนะครับสแกนนะภาคพื้นนะครับ กดแช่ลงไปนะครับ ไฟด้านท้ายเขาจะกระพริบรัวๆนะขณะที่ใช้โหมดนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนปุ่มต่างๆฝั่งนี้ก็จะเป็นตีลังกานะครับ360องศานะครับเพื่อนๆสามารถตีลังกาได้นะตัวนี้เล่นท่าได้ตีลังกาได้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของปุ่ม speed นะครับเพื่อนๆปุ่ม speed นะ แล้วก็ ปุ่ม start นะครับ start stop หรือว่า ขึ้น auto นะครับเพื่อนๆฝั่งนี้นะ ในส่วนของปุ่มนี้ ที่แจ้งมาเขาบอกว่าเป็นปุ่ม เรียกกลับนะ สามารถเรียกกลับได้นะ นี่ต้องไปศึกษาดูอีกทีนะครับว่าใช้งานได้จริงหรือไม่นะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นจอยสติ๊กนะ ฝั่งนี้ก็จะ เป็นการหมุนซ้ายนะครับเพื่อนๆหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ ขึ้นนะครับลงฝั่งนี้จะเป็นสติ๊กเดินหน้าถอยหลังนะครับเอียงซ้ายเอียงขวานะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อนะอันดับแรกก็ให้เปิดสวิตช์ที่ตัวโดรนนะเนี่ย ไฟสถานะก็จะติดนะด้านหน้าก็จะเป็น สีเขียวนะครับสีเขียวนะครับเพื่อนๆด้านท้ายก็จะกระพริบรัวๆนะ <coughs> เปิดสวิตช์ที่รีโมทนะครับ เนี่ย ไฟท้ายหยุดนิ่งแบบนี้ถือว่าเป็นการเชื่อมต่อเรียบร้อยนะพร้อมบินนะครับเพื่อนๆเนี่ย หลังจากนั้นให้เข้าไปเชื่อมต่อ Wi-Fi ของกล้องให้เรียบร้อยนะเพื่อนๆเข้าไปตั้งค่านะครับนี่นะครับ ให้ทำการเชื่อมต่อหลังจากนั้นให้เข้าไปที่แอปนะครับ Wi-Fi UAV นะครับเนี่ยกดทำการเชื่อมต่อนะครับ กด Start นะครับเพื่อนๆ โอเค ตอนนี้ภาพก็ มาแล้วนะครับเพื่อนๆมองเห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ ในส่วนของ นะลูกเล่นต่างๆนะฝั่งนี้ก็จะเป็นการตั้งค่านะครับเนี่ย แสดงสถานะนะไม่ว่าจะเป็นนะการสลับกล้องนะครับเพื่อนๆ เนี่ยในส่วนของแว่น VR นะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นการ ปรับนะครับ ปรับตั้งค่านะครับ ความเร็วนะ ปรับได้ถึง 100% นะในส่วนของการ control นะฮะ ตัวนี้สามารถซูมได้ถึง 50 เท่านะครับเพื่อนๆ ตัวนี้สามารถซูมได้นะ ในส่วนของโดรนนะ S5s นะครับ ก็จะมีในส่วนของ ถ่ายรูปนะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะ ตัวนี้สามารถนะครับสามารถ บังคับได้ด้วยมือถือนะครับเพื่อนๆเนี่ย ลูกเล่นต่างๆมากมายนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆในส่วนของรีโมทนะครับเพื่อนๆในส่วนของรีโมทก็จะใช้ถ่านนะครับนะอยู่ด้านหลังนะ ถ่าน 2A นะครับ3ก้อนนะก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเรามาดูวิธีการขึ้นบินนะการ บินนะว่าเขาจะบินนิ่งนะบินเสถียรแค่ไหนในส่วนของโดรนนะ S5s นะครับเพื่อนๆ ต่อไปเป็นการขึ้นบินนะครับเพื่อนๆ อันดับแรกก็ให้เปิดสวิตช์ที่ตัวโดรนนะเนี่ยใต้ท้องนะ จะมีเสียงนะครับด้านหน้าจะแสดงสถานะไฟสี เขียวนะแบบนี้นะด้านท้ายก็จะกระพริบรัวๆนะ โอเคหลังจากนั้นให้วางตัวโดรนลงไปนะ เปิดสวิตช์ที่รีโมทนะครับ นี่นะครับ สังเกตดูที่ ไฟนะครับเพื่อนๆไฟด้านท้ายของตัวโดรนนะจะหยุดนิ่งแบบนี้ถือว่าเป็นการเชื่อมต่อนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นให้เข้าไปที่ Wi-Fi นะครับให้เข้าไปตั้งค่านะการเชื่อมต่อนะครับ โอเคนี่นะครับ ขณะที่ถ่ายทำนี้ก็ แสงก็จะ จ้านิดนึง แดดกำลัง แรงนะครับช่วงนี้ อากาศก็จะร้อนนะ หลังจากนั้นให้เข้าไปเชื่อมต่อนะ Wi-Fi ของ กล้องนะครับ นี่นะครับผม เชื่อมต่อแล้วให้เข้าไปที่แอปนะครับ ให้เข้าไปที่แอป Wi-Fi UAV นะครับ ให้ทำการเชื่อมต่อ กด Start นะครับ ปุ่มด้านซ้ายนี้จะเป็น Setting นะ ให้ไปตั้งค่านะครับ เพื่อนๆกด Start นะครับ โอเค ตอนนี้ภาพมาเรียบร้อยนะ เพื่อนๆเห็น ด้านมุมขวาเนี่ยฝั่งนี้จะเป็น ลูกเล่นนะครับ เพื่อนๆเนี่ย โอเค หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้น ให้ทำการนะเช็คอุปกรณ์นะครับ ตัวโดรนนะให้ อยู่ในสภาพพร้อมบินนะ ให้กางใบพัดออกนิดนึงเวลาขึ้นจะได้ไม่สะบัดนะครับโอเค หลังจากนั้นเพื่อนๆสามารถนะ ขึ้นออโต้ได้นะครับเพื่อนๆนะ ปุ่มนี้นะครับเพื่อนๆทำการกดสตาร์ทนะครับ นี่นะครับ มอเตอร์เขาก็จะทำงานนะครับโอเคระหว่างนี้ผมจะทำการ ทดสอบนะบันทึกภาพไปในตัวนะครับ โอเค ตัวเลขก็จะเดินนะครับสตาร์ทมอเตอร์ กดย้ำอีกทีจะเป็นการยกตัวขึ้นนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ หลังจากกด Take Off ขึ้นมาเขาจะยกตัวขึ้นมานะครับ อยู่ประมาณ1 เมตรนะครับเพื่อนๆเนี่ยจะลอยตัวอยู่นิ่งๆนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็น size mini มอเตอร์ brushless นะ เขาจะลอยตัวนิ่งๆอยู่กับที่แบบนี้นะครับเพื่อนๆ ถึงแม้ว่าไม่มี GPS นะครับเพื่อนๆแต่เขายังสามารถนะลอยตัวนิ่งๆนะอยู่กับที่ได้นะ นี่นะครับ สรีระนะ ลักษณะของการลอยตัวนิ่งๆนะอยู่กับที่นะของโดรนมินิ S5s นะครับ ตัวนี้สามารถกดนะ กดล็อกตำแหน่งนะหรือว่าสแกนนะภาคพื้นนะ ในส่วนของ การให้ลอยตัวนิ่งๆฮะตอนนี้ผมยังไม่ได้กดนะครับเพื่อนๆแต่ก็ถือว่ายังสามารถลอยตัวได้เองนะ ก็จะมีอาการ ไหลนะไหลตามลมนิดนึงนะแต่ก็ ไม่เคลื่อนไปไหนไกลนะในส่วนของ โดรนนะ S5s นะมินิมอเตอร์บัตเลตนะครับเดี๋ยวจะทำการ เก็บภาพนะ เพื่อนๆมองเห็น ภาพไหมครับ นี่นะครับ แสงสะท้อนนิดนึงนะ โอเค ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆมองเห็นปุ่มด้านนี้ไหมตรงนี้จะเป็น speed นะครับเพื่อนๆสามารถปรับ speed ได้นะเนี่ย ในขณะที่ลมแรงนะ โอเค เดี๋ยวจะทำการ ยกตัวขึ้นไปอีกนิดนึง นี่นะครับเขาจะลอยตัวนิ่งๆนะจะไม่ไปไหนนะครับ ถือว่า นิ่งๆนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้สามารถบินได้นะไม่เกิน18นาทีนะครับเพื่อนๆบวกลบนะครับ ขึ้นอยู่กับลักษณะของเพื่อนๆด้วยนะครับที่ทำการบินนะ โอเค นี่นะครับ สามารถบินนะโฉบเฉี่ยวได้นะครับเพื่อนๆ การเดินทางนะครับ ถือว่าคล่องตัวนะครับเนี่ย สามารถเดินทางได้อย่างคล่องตัวและคล่องแคล่วนะครับ การยกตัวขึ้นไป สูงนิดนึงนะครับ เนี่ยปล่อยให้ลอยตัวนิ่งๆนะ ตัวนี้สามารถตีลังกาเล่นท่าได้นะครับเพื่อนๆตัวนี้ตีลังกา360องศานะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะทดสอบตีลังกานะ ลมแรงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวนะครับ สำหรับโดรนนะฝึกบินนะที่ ราคาไม่แรงเกินไปนะครับสามารถ หาซื้อได้นะครับเพื่อนๆเนี่ย สามารถบินนะโฉบเฉี่ยวนะในเรื่องของ การเดินทางนะได้อย่างคล่องแคล่วนะ ภาพไปถ่ายภาพใกล้ๆที่หน้าตัวโดรน บินได้อย่างคล่องแคล่วนะแม้ขณะที่มีลมแรงนะครับเพื่อนๆตัวนี้สามารถปรับ speed นะไปได้นะถึง3 speed นะเพื่อนๆ ถือว่าตอบโจทย์นะสำหรับน้องๆหนูๆนะในส่วนของนะ การเริ่มต้นนะที่ดีนะสำหรับโดรนนะฝึกบินนะที่เป็นมอเตอร์ brushless นะ size mini นะสำหรับโดรนนะ S5s นะ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับเพื่อนๆในส่วนของ โดรนนะ size mini S5s นะครับ size mini มอเตอร์ brushless นะ ชน มาให้ด้วยนะอย่างนี้นะถือว่า น่าเล่นมากๆนะครับในส่วนของ น้องๆหนูๆนะครับที่จะ ทดลองนะ มาบินโดรนนะ ในระบบมอเตอร์ brushless นะถือว่าตอบโจทย์นะ ซึ่งราคาไม่แรงนะตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 2,000 ปลายๆนะ เนี่ย ลอยตัวนิ่งๆนะเนี่ยผมจะทำการวางรีโมทนะ ไว้ให้ดูนะ นี่นะครับเพื่อนๆ ผมทดสอบวางรีโมทไว้แล้วนะครับ เนี่ย เขาจะลอยตัวนิ่งๆนะไม่ไปไหนถึงแม้ว่าลมแรงนะครับ ก่อนจากกันไปคลิปนี้ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์นะครับกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ